ไปต่อกันที่เรื่องของ Tesla กันบ้างนะคะแม้ว่าปีนี้จะดูเหมือนว่าทำผลตอบแทนไม่ค่อยโดดเด่นมาเทียบกับเพื่อนๆกลุ่มนางฟ้าทั้ง 6 นะคะแต่ว่าล่าสุดเองมีรายงานผลประกอบการนะคะตัวเลขยอดขายที่ค่อนข้างดีทีเดียวแต่หุ้นกลับไม่ได้ตอบรับเชิงบวกตรงกันข้ามกับร่วงลงแรงทีเดียวนะคะ ล่าสุดค่ะ Tesla ประกาศยอดส่งมอบรถยนต์ในรายไตรมาสสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะแต่ว่าความกังวลเนี่ยก็เริ่มมีให้เห็นนะคะสังเกตได้จากตัวราคาหุ้นนะคะแม้ตัวเลขจะออกมาค่อนข้างดีกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้แต่ว่าราคาหุ้นไม่ได้ขยับขึ้นตามตรงกันข้ามร่วงลงแรงทีเดียวในการซื้อขายเมื่อวานนี้ด้วยนะคะซึ่งหุ้น Tesla เองถ้าย้อนกลับไปเนี่ยราคาเมื่อวานเนี่ยลงไปประมาณกว่า 5% นะคะ23 เหรียญนะคะก่อนเคลื่อนไหวอยู่ที่436 ดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันจะบวกขึ้นมาได้เกือบๆ 15% ก็ตามแต่ว่าก็ถือว่ายังตามหลังเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม Magnificent Seven นะคะอาจจะแซงหน้าตัว Apple มาบ้างนะคะทีนี้ถ้าไปดูรายละเอียดนะคะจะพบมุมมองที่น่าสนใจค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตภาษีรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ของสหรัฐอเมริกานะคะทำให้หลายคนมองว่าการที่สามารถส่งมอบรถยนต์รายไตรมาสได้ค่อนข้างดีเนี่ยน่าจะเป็นแค่กระแสชั่วคราวเท่านั้นนะคะหลังจากมีรายงานตัวเลขนะคะการส่งมอบรถยนต์ล่าสุดเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นไปถึง 497,000 คันด้วยกันนะคะซึ่งถือว่ามากกว่าที่ Wall Street นั้นคาดการเอาไว้อย่างมากทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูมุมมองจากหลายภาคส่วนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่บรรดาผู้ที่เขาซื้อรถยนต์ต้องการใช้เครดิตภาษีรัฐบาลกลางมูลค่า 7,500 ดอลลาร์สหรัฐก่อนที่จะหมดอายุซึ่งเครดิตนี้บางคนก็ใช้เป็นส่วนลดบางก็ใช้เป็นข้อเสนอในการจัดไฟแนนซ์หรือไม่ก็ใช้สำหรับการเป็นแรงจูงใจนะคะในการขายรถยนต์ให้ได้คล่องตัวมากขึ้นตัวทางด้านของเอเลียต จอห์นสันค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของทาง Evolve ETF นะคะซึ่งตัว Evolve ETF ก็ลงทุนใน Tesla ด้วยบอกว่าเขาค่อนข้างสงสัยค่ะว่ายอดขายนี้ที่เกือบ 500,000 คันเนี่ยนะคะจะยั่งยืนหรือเปล่าแล้วคิดว่าอาจจะเห็นตัวเลขไตรมาสต่อไปที่ชะลอตัวลงได้เช่นเดียวกันเนื่องจากว่ายอดขายนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เร่งมาก่อนที่สิทธิ์ต่างๆจะหมดลงนั่นเองมากกว่าความสนใจใหม่ของผู้บริโภคแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่นักลงทุนนั้นจะเทขายทำกำไรหลังจากมีการประกาศข่าวมานะคะโดย Tesla เองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ราคาขยับขึ้นมาประมาณสัก 14-15% นะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันแต่แล้วพอมีการประกาศตัวเลขที่ดีกว่าคาดเมื่อวานนี้กลับทำให้ราคาหุ้นนั้นร่วงลงทันทีพอมีการประกาศปุ๊บนะคะราคาก็ลงไปกว่า 3% ก่อนจะปิดตลาดติดลบไปราว 5% ด้วยกันค่ะเพราะว่าถ้าไปเทียบดูนะคะก็ต้องยอมรับว่ามีหลายบริษัทคู่แข่งนะคะที่เคยได้รับเครดิตจากรัฐบาลแล้วก็สุดท้ายนะคะก็พอเครดิตหมดลงก็ได้รับผลกระทบด้วยเลยทำให้หลายคนมองว่า Tesla เองก็อาจจะเดินรอยตามไม่ต่างกันนะคะ โดยตัวเลขของการส่งมอบรถยนต์ที่ 497,000 คันในไตรมาสล่าสุดที่สิ้นเดือนกันยายนนี้เพิ่มขึ้นราว 7.4% จากปีก่อนหน้าที่ 462,000 คันนะคะ แล้วก็มากกว่าที่ตัวเลขของตลาดคาดการไว้ที่ 443,000 คัน โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถรุ่นโมเดล 3 แล้วก็ตัวโมเดล Y นะคะที่เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ส่วนผลประกอบการรายไตรมาสก็เตรียมประกาศในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะทางด้านของ Troy Teslike นะคะซึ่งเป็นนักวิจัยอิสระบอกว่ายอดขายที่เกิดขึ้นในจีนได้รับแรงหนุนจากความต้องการของโมเดล Y รุ่นที่ปรับโฉมใหม่นะคะส่วนเดือนกันยายนก็เริ่มมีการส่งมอบโมเดล Y รุ่น 6 ที่นั่ง ซึ่งนั่นก็จะไปจับกลุ่ม Family แล้วก็ทำให้กระตุ้นยอดขายตลาดรถยนต์ EV ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างจีนได้อย่างไรก็ตามค่ะถ้าไปดูตลาดยุโรปเองยังอ่อนแอนะคะเพราะว่าบริษัทคู่แข่งก็โปรโมทรถยนต์ Plug-in Hybrid แบรนด์จีนก็เริ่มรุกเข้าสู่ตลาดที่มีการแข่งขันสูงขึ้น ยอดขาย Tesla ในยุโรปรวมถึงสหราชอาณาจักรเนี่ยก็เลยลดลงไปราว 22.5% ในเดือนสิงหาคม เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ส่วนแบ่งตลาดก็เลยเหลือเพียงแค่ 1.5% เท่านั้นเอง ในสมาคมผู้ผลิตยานยนต์รุ่นยุโรปที่มีการประกาศตัวเลขมา ส่วนปีนี้ค่ะคาดการณ์ว่ายอดขายส่งมอบทั้งปีนะคะจะอยู่ที่ 1,610,000 คัน ถือว่าอาจจะต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณสัก 10% นะคะ แล้วก็ Tesla ก็จะต้องส่งมอบรถประมาณสัก 390,000 คันในไตรมาสสุดท้าย เพื่อจะบรรลุเป้าหมาย 1,600,000 คันตลอดทั้งปีให้ได้ ในขณะเดียวกันคู่แข่งขนาดเล็กค่ะอย่างตัวริเวียนเองนะคะ ก็ประกาศปรับลดคาดการณ์การส่งมอบรถยนต์ทั้งปีลงไปเล็กน้อย แต่คาดกันว่าจะยังทำยอดไตรมาสได้ดีกว่าคาดนะคะ จากความต้องการที่เร่งขึ้นก่อนหมดสิทธิ์ด้านเครดิตภาษีค่ะ ในขณะที่ทางมัตบริสมันนะคะนักวิเคราะห์จากทางด้านของ Hargreaves Lansdown นะคะบอกว่าความท้าทายนี้ก็คือการรับมือกับการชะลอตัวที่กำลังจะตามมาแน่ๆ การเปิดตัวรุ่นที่จับต้องได้มากขึ้นมีความสำคัญอย่างมาก เพื่อรักษาตัวโมเมนตัมให้สามารถขยับไปต่อได้นะคะ รถยนต์รุ่นบางรุ่นเนี่ยปรับลดต้นทุนนะคะทำให้ต้นทุนการผลิตถูกลงประมาณ 20% เมื่อเทียบกับโมเดล Y ศักยภาพการผลิตก็อาจจะอยู่ที่ราว 250,000 คันต่อปีในสหรัฐแล้วก็ภายในปี 2026 เองนะคะก็อาจจะได้เห็นตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีราคาย่อมเยาลงมาออกสู่ตลาดแล้วก็ทำให้ยอดขายสามารถที่จะค่อยๆเติมขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ถือว่าในแง่ของปีนี้เองสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะหุ้น Tesla Performance อาจจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าก็พยายามจะเห็นมาตรการต่างๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับในตัวบริษัทนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ Zip Event
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ